หม่ำ จ๊กมกเปิดใจรับซุกเมียน้อยที่เชียงรายทั้งที่เมียเพิ่งคลอดลูก เรียกว่าเป็นมุกที่ถูกน้องๆในแก๊งสามช่าแซวอยู่ตลอดจนหลายคนสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ สำหรับมุกซุกเมียน้อยที่เชียงรายของหม่ำ จ๊กมกที่ล่าสุดวันที่ 9 เมษายน 2566 เจ้าตัวออกมาเปิดใจในรายการของลูกสาว หลังเอ็มบุษราคำได้ถามพ่อหม่ำว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่ซึ่งหม่ำก็เล่าว่าอีกฝั่งเขาน่าสงสารถ้าเราเริ่มสงสารเขาเมื่อไหร่ ไม่กล้าตัดเขามันจะยืดเยื้อเลยจนเกิดความร้าวฉานในครอบครัว ช่วงนั้นทะเลาะกับแม่มดเอ็นดูภรรยาบ่อยมากเอ็มก็เพิ่ง 8-9 ขวบน้องมิกซ์ก็เพิ่งคลอด สำหรับจุดเปลี่ยนคือความสำนึกของตนเองเพราะเห็นเมียตรอมใจจนผอมไม่คุยกับตนเลย ไม่ค่อยกินข้าวกินปลาน้ำนมที่จะเลี้ยงลูกก็ไม่มีตนก็สงสารลูกเมียเลยกลับตัวกลับใจ เรื่องนี้แม้จะนานแล้วแต่ยังสร้างบาดแผลให้กับเมียจนถึงทุกวันนี้ เหมือนถ้าดูเทปนี้เขาก็จะน้อยใจว่าร้านอาหารอื่นไม่มีเหรอเวลาซื้อของให้เขา สักพักเขาก็จะถามว่าเคยซื้อให้คนอื่นไหมแต่ก็เข้าใจว่าผู้หญิงจะจดจำเรื่องราวต่างๆพูดจังหวัด พูดอาหารไม่ได้เลยโดยเฉพาะเรื่องที่เจ็บปวดได้ไม่ลืม หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นรู้สึกว่าครอบครัวมีคุณค่ามากขึ้นมีความหมายเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ ตนเกลียดสองคำนี้มากคือขอเลิกกับขอลาเป็นคำที่ไม่อยากพูดกับใครเลย